เช้าๆนะครับเนาะก็มาดูกระรอกนะครับ กับนกมากินลูกไทรเนาะต้นนี้นะครับ มีกระรอกหลายตัวนะครับเนาะ ก็จะมีนก พรดกนกปลอดนะครับ กำลัง ออกลูกนะครับเนาะเต็มต้นเลยเนาะ ช่วง เช้ามืดนะครับเนาะ ก็จะมีนกเขาเขียวนะครับ กลุ่มใหญ่เลยนะครับเนาะเป็นสิบตัวนะครับ มากินลูกไทร เนี่ยดูกระรอกเนี่ย ส่วนตัวนี้ก็เป็นกระรอกที่เที่ยวไปกิน มะม่วงนะครับที่ป้อมยามเนาะ เนี่ยเป็นลูกกระรอก แดงหางดำนะครับตัวนั้นเนี่ย รังเขาก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับเนาะ เนี่ยอยู่ตรงต้น ข้างๆต้นไทรนี่นะครับเนาะ เป็นต้นสงวนนะครับเนาะ นกเขาเขียวไม่รู้หายไปไหนหมดแล้ว นกปลอดนะครับเนาะ ดูลูกกระรอกหางดำตัวนี้นะครับเนาะเขาไม่ตื่นตกใจผมนะครับ เห็นผมทุกวันไปกินมะม่วงนะครับเนาะไปกินมะม่วงที่ป้อมทุกวัน น่ารักมากนะครับ ตรงนี้ก็คือบ้านของเขานะครับ ตรงนี้เป็นบ้านของเขา ดูเขาน่ารักมากนะครับเนาะวันนี้ตามมาถึงบ้านเขาเลยนะครับ วันนี้ก็ผมตามมาถึงบ้านเขาเลยนะครับ นกปลอดนะครับเนาะ ตรงนั้นก็จะเป็นนกพรดกนะครับ ดูเขาไม่ไปไหนนะครับเนาะ วนเวียนอยู่อย่างนี้ น่ารักมากนะครับกระรอกตัวนี้ น่าเสียดายนะครับเนาะนกเขาเขียว ไม่รู้เขาไปไหนกันหมดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ